ชุมชนบ้านวังรีส่วนใหญ่คนในพื้นที่ประกอบอาชีพทำนาทำสวน ค้าขาย รับจ้างทั่วไปและหาของป่า ประกอบกับเป็นพื้นที่ติดอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ของป่าธรรมชาติสูง จึงทำให้มีต้นไม้ใหญ่เป็นจำนวนมาก เช่น ต้นสัก ต้นหมาก ซึ่งถ้าใบร่วงหล่นลงมาแล้ว สร้างปัญหาให้แก่ชุมชนวังรีเป็นอย่างมาก
จึงมีแนวความคิด อยากจะเพิ่มมูลค่าเศษวัสดุทางการเกษตร โดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นและการสร้างรายได้ในชุมชน จึงเกิดการรวมตัวกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มนี้ขึ้น
สวัสดีครับ ผมสุเทพทองมี เกษตรตำบลเขาพระ
ครับผมนายถวันจำใจผู้ใหญ่บ้าน บ้านวังรีหมู่ที่ 12 ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
และผมนายศักดาขุนทอง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ ผู้รับผิดชอบงานวิสาหกิจชุมชนสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ครับผม และนี่ก็เป็นการนำเสนอกลุ่มวิสาหกิจชุมชน บ้านวังรีผลิตจานกาบหมาก ซึ่งจะมีรายละเอียดการนำเสนอดังต่อไปนี้ครับ
ชุมชนบ้านวังรี ตำบลเขาพระ ส่วนใหญ่คนในพื้นที่ประกอบอาชีพทำการเกษตร ค้าขาย รับจ้างทั่วไป และหาของป่า ประกอบกับเป็นพื้นที่ติดอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ มีความอุดมสมบูรณ์ของป่าธรรมชาติสูง จึงทำให้มีต้นไม้ใหญ่เป็นจำนวนมาก เช่นต้นหมาก ซึ่งถ้าร่วงหล่นลงมา สร้างปัญหาให้แก่ชุมชนเป็นอย่างมาก จึงมีแนวคิดอยากจะเพิ่มมูลค่าให้กับชุมชน จึงเกิดการรวมตัวกัน โดยการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านการผลิตเศษวัสดุมาใช้ให้เกิดประโยชน์ จึงได้นำกาบหมากมาผลิตเป็นจานกาบหมาก ใช้ในชุมชนบ้านวังรี และส่งเสริมในพื้นที่ที่มีการลดการใช้ปริมาณ การใช้โฟม หรือสารสังเคราะห์ในจังหวัดนครนายก และส่งเสริมสู่จังหวัดใกล้เคียง ริเริ่มโดยผู้ใหญ่ถวัลย์ จำใจ และในปี 2563 จดทะเบียนจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชน บ้านวังรี ผลิตจานกาบหมาก โดยผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเริ่มต้นจากจานกาบหมาก ผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรแปรรูปต่างๆ และจุดเรียนรู้ชุมชน บ้านวังรี เป็นต้น ในการดำเนินงานครั้งแรก มีการระดมทุนจากสมาชิกเพื่อลงทุน ปัจจุบันมีสมาชิก 28 คน มีหน่วยงานต่างๆ เข้ามาร่วมพัฒนากลุ่ม และมีการศึกษาดูงานจากบุคลากรภายนอกอยู่เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ความสามารถในการบริหารจัดการและการจัดการสถาบัน 1. การดำเนินกิจกรรมด้านการผลิตสินค้าของวิสาหกิจชุมชนบ้านวังรีผลิตจานกาบหมาก ลำดับที่ 1 ปลาทอดสมุนไพรจำนวน 200 กิโลกรัมต่อสัปดาห์ ลำดับที่ 2 พริกทอด 40 กิโลกรัมต่อเดือน ลำดับที่ 3 ยาดมเปลือกหอยหอมจำนวน 100 ชิ้นต่อสัปดาห์ ลำดับที่ 4 ปลาแดดเดียวสมุนไพรจำนวน 10 กิโลกรัมต่อสัปดาห์ และลำดับที่ 5 จานกาบหมากจำนวน 200 ใบต่อสัปดาห์ 2. มีแผนการปฏิบัติงานด้านการผลิตสินค้าของวิสาหกิจชุมชนบ้านวังรีผลิตจานกาบหมาก เช่น การประชุมสมาชิกกลุ่ม การจัดทำแผนผลิตภัณฑ์ การกำหนดการขั้นตอนการผลิต ลงมือปฏิบัติจนถึงการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ 3. มีแผนการผลิต วางแผนผลิตภัณฑ์ การตลาด การขนส่ง ทั้งขณะปัจจุบัน และวางแผนพัฒนาสู่อนาคตต่อไป 3. บทบาทและการมีส่วนร่วมของสมาชิกต่อสถาบัน การมีส่วนร่วมของสมาชิกในขั้นตอนต่างๆ ของการพัฒนาวิสาหกิจชุมชน 1. การร่วมกันคิด วิเคราะห์ วางแผน การรวมกลุ่มกันทำกิจกรรม 2. การร่วมกันตัดสินใจในการดำเนินกิจกรรม และสุดท้าย การร่วมกันรับผิดชอบ และร่วมกันรับประโยชน์ร่วมกัน เช่น การแบ่งผลกำไร และการจัดสวัสดิการของกลุ่ม 4. ความมั่นคงและฐานะทางเศรษฐกิจของสถาบัน 1. กิจกรรมมีความหลากหลาย มีการทำกิจกรรมที่หลากหลาย ทั้งด้านการผลิตสินค้า การเป็นจุดสาธิต จุดเรียนรู้การท่องเที่ยวเชิงเกษตร และจุดเรียนรู้การแปรรูป เป็นต้น 2. กลุ่มมีเงินทุนสำรองสำหรับการประกอบการได้อย่างต่อเนื่อง มีการจัดสรรกำไรสุทธิหลังจากสิ้นสุดการดำเนินการในแต่ละปี เป็นทุนสำรอง10%ของกำไรสุทธิ เพื่อเป็นทุนต่อยอดกิจกรรมของกลุ่ม เพื่อนำมาบริหารในการพัฒนาต่อยอดของการดำเนินกิจการในแต่ละปีถัดไป 5. การทำกิจกรรมด้านสวัสดิการชุมชน สาธารณประโยชน์ และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การทำกิจกรรมด้านสาธารณประโยชน์แก่ชุมชน ในช่วงปีที่ผ่านมา วิสาหกิจชุมชน บ้านวังรี ผลิตจานกาบหมาก มีการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ร่วมกับวัด โรงเรียน และชุมชน เช่น การออกโรงทาน เลี้ยงอาหารกลางวันเด็ก ทำบุญถวายพระ และได้มอบทุนการศึกษาส่วนหนึ่ง เพื่อไว้ใช้ประโยชน์กับคนในชุมชน การยอมรับของชุมชน เนื่องจากได้เชิญผู้นำท้องถิ่น มาร่วมเป็นคณะกรรมการและที่ปรึกษากลุ่ม การชักชวนให้เข้าร่วมเป็นสมาชิก การถ่ายทอดความรู้ด้านการแปรรูป การเชื่อมโยงเครือข่ายด้านวัตถุดิบ การเพิ่มมูลค่าวัสดุเหลือใช้ในพื้นที่ เป็นต้น ส่งผลให้คนในชุมชนเกิดงานสร้างรายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัว จากการดำเนินงานตั้งแต่ปี 2563 ในนามวิสาหกิจชุมชน บ้านวังรี ผลิตจานกาบหมาก โดยได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ส่งผลให้คณะกรรมการและสมาชิกกลุ่ม ได้รับโอกาสในการพัฒนาศักยภาพของตนเอง รวมทั้งเป็นกำลังใจให้ดำเนินกิจการอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา กิจการวิสาหกิจชุมชน บ้านวังรี ผลิตจานกาบหมาก ได้พัฒนาก้าวหน้า มีกิจการการท่องเที่ยวเชิงเกษตร และผลิตภัณฑ์แปรรูปออกจำหน่ายมาอย่างมากมาย สร้างงานสร้างรายได้ให้แก่สมาชิกกลุ่มและคนในชุมชน มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนต่อไป